ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ทุกคนก็ได้อยู่กันในเกม GTA V เอ้ยไม่ใช่ GTA Roleplay นะทุกคนนะกูจะทำเสียงเปลี่ยนทำไมเนี่ยก็เป็นเกมมือถือนะทุกคนนะแบบ GTA แบบ Roleplay นะทุกคน ก็ก่อนอื่นเลยนะวันนี้ผมเป็นเด็กแบบสุสุรันนะครับ ก็ดูทรงผมดูชุดสก้อนนี่มัดจุกแล้วก็ใส่แว่น ใส่แว่นอย่างกับเด็กเหนือจะใส่ทำไมเนี่ย โอเคก็วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำอาชีพนะทุกคนนะ ก็จะมีอยู่2อาชีพนะ ก็เป็นอาชีพ แบกโลงนะ <laughs> พูดถึงคำว่าแบกโลงใส่คลิปนี้ต้องมานะทุกคนนะ แล้วก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพก่อสร้างนะ อาชีพก่อสร้างเนี่ย แอดมินก็เพิ่งเอาเข้ามานะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ ก็ทำแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ปราบ ก็กดคำว่า ทับนะ แล้วก็ V โอ้ยผิด VIP แล้วก็กดเลขหนึ่ง มันใช้ฟรี15วันนะทุกคนนะสำหรับอันนี้นะ แล้วกดเลขรถได้มาได้เลย โอเค ถ้าใครเป็นแบบผมเนี่ยมันบั๊กแบบนี้นะ ให้กดเปิดไอตัวนี้ออกมานะเนี่ยไอตัวนี้ออกมาแล้วกด Y นะ แล้วกดปิดไปนะ เห็นไหมทีนี้มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ผมพอรู้วิธีแก้บั๊กสลับต่างๆ ให้มันกลับมาใช้ได้ปกตินะทุกคนนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มเอ้ยตี 2แล้วมั้งตี 2กว่าทำไมถึงมันเล่นดึกกันเหรอตี 2ช่วงแบบดึกๆเนี่ยคนมันเล่นไม่ค่อยเยอะแล้วเซิร์ฟมันไม่ค่อยหลุดไง ผมเล่นช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยหลุดนะทุกคนนะ ก็อันนี้ผมจะพาไปที่ตลาดก่อนนะทุกคนนะ คือไม่ต้องผมไม่ต้องเปิด map อะถ้าคนเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็ทับ เดี๋ยวสอนเลยก็ได้เพื่อใครเข้ามาดูคลิปแรกนะ ก็ทับแล้วก็กดคำว่า GPS นะทุกคนนะ ใครเข้ามาเล่นใหม่ก็ลองศึกษาเอาทุกคน หรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกอะคลิปแรกผมสอนไว้ละเอียดมากเลย ก็ไปคำว่าสถานที่นะทุกคนนะ เราจะไปที่ตลาดนะทุกคน ตลาดอยู่ไหนนี่ไงอันล่างสุดตลาดเซิร์ฟนะทุกคนนะ ก็กดตกลงไปทีนี้มันก็จะเปิด นี่เปิด map ให้ดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ mark อันนี้ให้เราว่าตลาดอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมจำได้แล้ว เล่นมา 3-4 วันละ จำได้แล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปที่ขนกัญชานะทุกคนนะ พาไปดูกันว่า เอ้ย เกม GTA แบบมือถือเนี่ยก็ขนกัญชาได้นะจ๊ะ คงไม่ต้องตัดหรอกมั้งเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆเนี้ย ถ้าอันไหนไกลๆอันนั้นเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปแล้วกันนะ อาจจะเร่งโดยไม่มีสาเหตุอาจจะเร่งก็เร่งเลยนะทุกคนนะ เพราะเดี๋ยวไม่ให้นันคลิปมันจะยาวนะ โอเคครับก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เบรกอีดเลี้ยว แล้วก็ต้องเติมน้ำมันด้วยนะ นี่ ถ้าจะเติมน้ำมันเนี่ยกด ทับแล้วก็ F I นี่เนี่ย J J เอ้ยไม่ใช่ที่ตัวอะไรวะ ตัวนี้นะแล้วก็กดส่งไปนะ แล้วมันจะขึ้นตรงข้างบนนะเห็นปะไอที่เป็นแชทโลกอะทุกคน มันจะขึ้นว่ากำลังเติมน้ำมันก็ไม่น่ารอสักครู่เห็นไหม โอ้เติมไป300ผมว่านะ พอเมื่อวานผมได้ไปลองขนกัญชามาแล้วนะทุกคนนะก็ได้ไปลองมาก็โดนจับ2รอบอะก็คิดดูเอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอล็อกรถก่อนนะทุกคนนะ ทับ E N นะเราก็ส่งไปลองดูดิผมล็อกรถยัง โอเคล็อกรถแล้ว
ฮัลโหล
อะไรวะ
เห็นตัวคนปะ
อะไรของเขาไม่รู้วะทุกคนเขาเปิดไมค์ ที่พามาตลาดก่อนเนี่ยให้สมมติใครจะทำงานอะไรเนี่ยให้มาเช็คตรงบอร์ดนี้ก่อนนะว่าราคาของตอนเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคนนะนี่วิ่งมาตรงบอร์ดตรงนี้นะ แล้วจากนั้นให้กด N นะทุกคนนะก็เปิดไอ้นี้มาแล้วกด N นะ นี่ป่ะมันจะขึ้นราคาของตอนเนี้ย เห็นป่ะแล้วมันจะมีราคาขึ้นลงขึ้นลงนะทุกคนนะ ก็ขุดหอยตอนนี้40นะทุกคน แล้วก็เนื้อตอนนี้กำลังคุ้มเลยนะถ้าใครทำเนื้อได้ 7,000 เลยนะแต่ใช้เวลาในการทำเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ40นาทีนะ ค่อยฟางโอ้ย รถเก็บข้าวโอเค กวาดถนนเก็บมะม่วงโอ้ยเก็บมะม่วงนี่คุ้มอยู่ ค่าไก่ไม่คุ้มนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปแบกโลงกับ อะไรก็สร้างนะทุกคนนะ ก็ไปเลยกันเลยนั้นไม่รู้เขาพูดอะไรเมื่อกี้นะ เราไม่สนนะวันนี้เรามาพามาดูกิจกรรมนะแล้วก็เดี๋ยวว่าท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ที่คนกัญชานะว่าในมือถือเนี่ยเป็นแบบไหนนะทุกคนนะ โอเคขึ้นรถเดี๋ยวเราไปที่คนกัญชาเอ้ยไป ไซต์ก่อสร้างบั๊กอีกแหละ ทำไมบั๊กได้ทุกรอบเลยก็ไม่รู้ แล้วที่ทำงานไอ้นั้นมันอยู่ตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะผมขอหาก่อน ผมจำว่าได้ มันรู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้แหละ โอ้ผมว่าผมหาอีกนานแน่เลยว่ะคนดู ผมว่าเปิดแมป ทับ GPS เหมือนเดิมนะทุกคนนะผมจำไม่ได้ว่าไอ้สถานที่ งานถูกกฎหมายนะกดไป แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลย นี่งานไม้งานก่อสร้างนะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ อยู่ตรงไหนวะ เปิดแมปดูก่อน อ๋อเราเลย โอเควนหัวกลับไปนะ แต่ผมจะไม่บอกนะว่าไอ้จุดกัญชาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะผมจะพาไปดูเฉยๆนะ อาจจะปิดแมปตอนในนี้ด้วยเพราะไม่อยากให้คนดูไปหากันเอาเองนะถ้าได้พูดกันง่ายๆนะ ให้ไปหากันเอาเองนะมันจะสนุกกว่านะคนดูนะไปหาถามคนถามอะไรหรือไม่ก็ลอง GFA แอดมินนะของเขาจะมีคำใบ้ให้มานะก็ลองอ่านคำใบ้แล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ดูเอาเองอะ เวลาเข้ามาทำงานตรงนี้นะทุกคนก็ให้วิ่งไปที่นั่นนะเห็นปะมันจะมีจุดสีแดงเนี้ยมาที่คนนี้นะ แล้วกดคำว่าเปิดไอ้นี่นะก็ไปที่แชทโลกหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์ทับนะแล้วก็ก่อสร้างนะ ก่อสร้างนะทุกคน แล้วมันไม่ต้องเสียตังค์ในการเริ่มทำงานนะมันอย่างนี้ก็ได้เลยนะ โอเคตอนนี้ผมได้เริ่มทำงานแล้วนะ ก็มาได้อย่างนี้ให้มาเราต้องวิ่งไปที่จุดแดงนะ จุดแดงปั๊บแล้วก็วิ่งไปที่อีกจุดแดงอีกจุดหนึ่งนะ แล้วเราได้เฮ้ยได้ดีนะเนี่ยได้ตั้ง59นะต่อรอบหนึ่งนะทุกคนนะ คือแบบนี้ถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้สัก 3-4 พันเลยนะ หรือไม่อาจจะได้เยอะกว่านั้นนะคนดูนะเนี่ยก็วิ่งเราก็วิ่งแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเรื่องเงินเนี่ยมันจะซุ่มให้ได้แต่ละรอบแต่ละรอบไม่เท่ากันนะอย่างนี้รอบนี้ได้22นะทุกคนนะก็ทำไปจนกว่าเราจะพอใจเดี๋ยวผมจะทำไปจนกว่า จะเอาให้ได้สักประมาณสัก 9,000 แล้วกันนะทุกคนนะ เราก็วิ่งไปหาจุดแดงอีกจุดหนึ่งนะโอเค อันนี้อยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่ที่เดิมนะ ก็วิ่งไปนะทุกคนนะ ก็ทำจนกว่าแบบเราจะพอใจอะอยู่ที่เรานั้นเราอยากจะหยุดงานก็ไปตรงคนนั้นแล้วก็พิมพ์ว่า หยุดก่อสร้างนะทุกคนนะ โอเคอันนี้อยู่ล่างนะทุกคน มันจะมีอยู่3จุดอะซึ่งมันอยู่ใกล้นะที่เราวิ่งอะมันก็ทำให้เราทำงานไวขึ้นนะทุกคนนะ อันนี้อยู่ตรงนี้นะทุกคน เนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นงานง่ายๆที่แอดมินเขาเพิ่มมาใหม่นะทุกคนนะ อ๋ออันนี้อยู่เปลี่ยนไอที่ส่งอะไปส่งนู่นๆแล้วทุกคนนะ เอาให้ได้สัก 9,000แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปทำงานแบกลงต่อแล้วกันนะ แต่พาไปดูว่าแบกลงมันเป็นยังไงนะทุกคนนะ ก็ไม่คิดว่าเกมนี้ งงมากเลยอะไรวะ ตอนแรกมันเขียนว่าลงฆ่าสัตว์นะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดู โอเคคอยได้สักไอ้นี้ก่อนนะทุกคนนะให้ได้สัก 9,000 ก่อน โอเควิ่งไป โอเค สำหรับใครที่เข้ามาใหม่เกมนี้ก็เปิดไมค์คุยกันได้นะ เพื่อใครยังไม่รู้นะทุกคนนะ เปิดไมค์คุยกันแบบสนุกกับแบบพูดคุยหรือพาไปขนกัญชาพาไปทำนู่นทำนี่ทำงาน บางทีก็บอกกันเฮ้ยไปทำงานไหน พาเพื่อนมาเล่นได้สนุกสนุกนะทุกคนนะ แต่ที่ตอนเนี้ยผู้ชายส่วนใหญ่จะเยอะนะตอนนี้ยังไม่เจอนะผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่จะเจอผู้ชายตอนเนี้ยตอนที่คลิปแรกที่ผมบอกไปอ่ะว่าเด็กเกรียนเนี่ยตอนเนี้ยเพิ่มเป็น 40% แล้วนะสำหรับเด็กเกรียนอ่ะมันเยอะขึ้นนะ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยสำหรับเด็กเกรียนพวกเด็กปากดี นะทุกคนนะ เจอแบบเยอะเดี๋ยวนี้เจอบ่อยไปที่ไหนทำงานตรงไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็คนไปยิงมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เจอแบบบ่อยที่สุดนะทุกคนนะคืออะไรวะ คือจุดอะไรขุดแร่นะขุดแร่ตรงนั้นโอ้โหเจอเยอะมากเลยไอ้พวกปากดีด้าคนนู้นคนนี้นะ เอาไอ้นู่นฟาดคนนู้นคนนี้เจอเยอะมากเลยตรงขุดแร่ทุกคนโอเคผมใกล้จะถึงแล้วนะ 9,000 ก็ไวอยู่นะทุกคนก็ผมว่าไวอยู่นะ เนี่ยถ้ามีเวลามากๆเนี่ยเรามาทำหนึ่งนะผมว่าก็ได้เยอะอยู่นะ ยิ่งช่วงไหนที่มันราคาขึ้นเนี่ยจะน่าจะได้เยอะกว่านี้นะทุกคนนะโอเครอบนี้พอแล้วนะทุกคนนะน่าจะถึง มันถึงแล้วนะทุกคนนะ มันจะเลือกไว้ทำไมวะทุกคนดูเลยดูเงินผมดิเนี่ย899มึงมาอีกหนึ่งอันก็ไม่ได้เนาะไอ้สัส เดี๋ยวเราจะต่อไปจะพาไปงานแบกโลงนะทุกคนโอเคพอทุกคนจะหยุดงานก็ให้มายืนตรงนี้นะแล้วก็ทับแล้วพิมพ์คำว่าหยุดก่อสร้างนะ เอ้ยนี่มันหลุดไอ้สัตว์กูมืนอะไรของกูเนี่ย หยุด ก่อสร้างนะทุกคนนะ ก่อสร้าง โอเคเห็นไหมทีนี้ก็เราก็ออกงานได้แล้วนะทุกคนนะ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะมันก็ได้เยอะดีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาลองแบบทำเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยเอาแกบักแกทำเวลาแบบครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะลองนับเวลาว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะทุกคนนะ ว่ามันจะได้สักกี่บาทนะเดี๋ยวเราจะมาลองทำดู ก็เดี๋ยวขอเปิดแมปก่อนผมก็จำไม่ได้ละครับ แล้วก็ GPS นะจะไปไหนก็ให้เปิดแบบนี้ตลอดนะทุกคนนะ เราไปทำงานตรงไหนต่อก็เปิดแต่แนะนำนะให้ตกปลากับเก็บหอยอ่ะ ดีนะทุกคนราคามันดีอยู่อ่ะ คุณให้ดูสังเกตอ่ะก่อนที่จะไปตกปลาที่เราถ้าเราเข้ามาใหม่เนี่ย ให้สังเกตอ่ะเดี๋ยวผมขอหาก่อนว่ามันอยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะเขียนว่าโรงฆ่าสัตว์อันเนี้ยแต่พอไปถึงมันให้เราแบกโลงก็งงนะงงนะ ชื่อไม่ตรงปกแบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปโอเคมันยุ่งหลังฝั่งโน้นนะ ถอยหลังก่อน แนะนำนะสำหรับพวกมือใหม่นะให้ไปตกปลาเก็บหอยดีกว่านะมันทำไว้ด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงทำครบแบบ2อย่างอ่ะทุกคน ครึ่งชั่วโมงทำแบบทั้งตกปลาทั้งเก็บหอยได้ครบอะ2อย่างนะ เราได้ยังต่ำคือ 4-5 พันอะ มากสุดก็ 7-8 พันนะทุกคนนะ แล้วแต่มันซุ่มรอบเอาว่าวันไหนของขึ้นนะ มันจะซุ่มประมาณ3ชั่วโมงมั้งหรือการเปลี่ยนตลาดมันจะรีนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคนดูนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำงานแบกลงกัน ทางเข้าอยู่ทางไหนวะ อ้าวชิบหายแล้วทางเข้าอยู่ไหนนะ ผมน่าจะเลยมานะ มันมีทางเข้าอยู่นะไอ้นะ ตอนที่ผมลองมาทำครั้งแรกเนี่ยเอ้ยเนยแกตอนที่ผมลองมาทำครั้งแรกเนี่ยผมกระโดดเข้ากำแพงนะทุกคนนะ อ้าว เฮ้ยมีรถจอดแปลว่ามีคนมาทำงานนะดีใช่ปะ อ้าวไอ้ห่ำแล้วมันเข้าทางไหนวะนั่นกูก็เข้าข้ามกำแพงที่กูเคยทำแล้วกันนะคนดูนะ ผมขอเขาอันนี้กดกระโดดปุ่มกระโดด2ทีนะมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่านะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันแบกลงอ่ะอันนี้เป็นสุสานมั้งน่าจะใช่ แล้วมันเขียนว่าหลงฆ่าสัตว์ทำไมวะ งงนะงงนะ มีคนทำอยู่เปล่าวะ ไม่มีนะเงียบกริบ โอเคเสร็จจากนี้ ข้ออธิบายก่อนให้เราไปยืนตรงนี้นะนี่ โอเคแล้วจากนั้นให้กด N นะใช่ป่าวะ โอเคมันบอกให้กด N นะ เพื่อเอาลงนี่เป็นไงแบกลงแบกอยู่ที่บาร์ด้วยถ้ามีสี่คนนี้ใช่เลยนะทุกคนนะ ทำงานแบกลงอะครับนี่เดี๋ยวแคปทำปกด้วย มันเดี๋ยวเราต้องลองออกไปเราลองไปหาพื้นที่เดี๋ยวนี้มันจะทำให้ รู้สึกว่าตัวมันจะใกล้ไปนะทุกคนนะ นี่เอาแบบนี้ดีกว่าทำงานแบกลง เดี๋ยวเอาอันนี้ทำเป็นปกนะทุกคนนะ โอเคพอประมาณนี้แล้วจากนั้นก็ให้วิ่งไปที่จุดสีแดงอะมันจะมีบอกอยู่ในแมปทุกคนสังเกตเห็นไหมแบบมันจะขึ้นแดงๆให้เราวิ่งไปที่จุดแดงอะ แล้วจากนั้นพอโซ่วางปั๊บ ไอสัตว์ดูมันเต้นทำเพื่ออะไรอะเพราะเยอะมึงคือมึงทำพิธีอะไรอะ พอใส่ปั๊บแล้วมึงเต้นคืออะไรวะมันทำพิธีอะไรวะคนดู พิธีทำศพแล้วเต้นอะ what อีหยังอะงงมากเลย ผมทำทีแรกก็มาทำทีแรกก็งงเลยนะ เนี่ยมันต้องทำให้ครบ5รอบแล้วนะเราถึงจะได้ตังค์นะคนดูนะ ก็ไปผมจะเร่งทำให้ครบ5รอบเดี๋ยวจะพาไปดูที่คนกัญชานะว่าเป็นแบบไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะปิดแมปนะให้ทุกคนไปหากันเอาเองนะเกมเนี้ยเขาจะมีคำใบ้ให้อยู่นะว่าจุดแต่ละจุดมันอยู่ตรงไหนนะไปหากันเองนะ มันสนุกกว่านั้นในการหาเนี่ย ในอย่างเนี่ยจุดฟอกเป็นอะไรที่หายากมากคนปัจจุบันนี้เขาก็ยังหากันไม่เจอเลย โอเคเนี่ยเห็นปะมันก็เต้นเนี่ยอะไรของมันก็ไม่รู้นะคนดูนะดูดิ งงนะงงนะเดี๋ยวเราไปทำให้ครบนะทุกคน ก็ยาวๆไปจ้าแบกลง มันน่าจะแบกมันน่าจะเอาเพื่อนมาแบก4คนได้นะนี่จะหามากเลยนะคนดูนะ โอเควิ่งไปยาวๆ ก็ทุกจุดทำงานเนี่ยมันจะมีที่กินอาหารอยู่นะถ้าสมมติใครรอดอาหารเลือดน้อยเนี่ยต้องกินนะถ้าไม่กินแล้วเลือดมันจะลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะทุกคนเนี่ย ให้พิมพ์ตามมาเลยกดทับแล้วก็ FOOD นะแล้วก็กดซื้อได้เลย มันจะมีให้เลือก3ไซส์นะทุกคนนะโอเครอบนี้รอบที่3แล้ว โอ้เสียงคนระเบิดนะ ไม่รู้มันจะชอบได้ยินเสียงระเบิดอะแล้วเกมนี้มันจะดีอย่างพอเสียงระเบิดอะมันจะระบบสั้น ไม่รู้ว่าแอดมินเข้าไปตั้งอะไรยังไงอะนี่เต้นละนี่เป็นไงไส้เอวไส้สะโพกนี่ อีหยังวะ มันบ่แมนเด้ล่ะ ก็ตอนเนี้ยโคตรเจ็บอะทุกคนคือวันนี้ถ้าได้ผมพูดอะ ผมขึ้นไปบนหลังคาไงแล้วก็เอาไปอุดแบบพวกอะไรรอยรั่วบนหลังคาตอนฝนมันตกอย่างเงี้ย ขึ้นไปใช่ป่ะแล้วหลังคาแม่งแตกอะผมเกือบหล่นลงมาข้างล่างอะ ตรงขานี่แม่งเจ็บไปหมดเลยคือแบบทะลอกเป็นแผลเต็มเลยตรงขาเนี่ย ก็อยากจะถ่ายรูปให้ดูนะแต่ขี้เกียจนะไม่ต้องเห็นหรอก คือเป็นแผลทั้งสองฝั่งนะทั้งขาซ้ายและขาขวาเลยนะทุกคนนะ คือโคตรเจ็บอะตอนเนี้ย คือแบบมันแสบๆอะครับเอามันอยู่ตรงไหนเอาอยู่ตรงนี้ โลงมึงบังกูอาจจะดูมันเต้นอีเป็นไงใส่สะโพกใส่เอวอี ก็ทำไมครับผมเด็กสุดสุรันนะครับใครจะโบกก็เข้ามาครับหยอกหยอกหยอก เกมนี้ซึ่งบอกเลยว่าหาเงินนะยากหน่อยนะถ้าใครอยากจะมีอาวุธเนี่ยอาวุธเนี่ยทำยากมากเลยคือต้องมีเงินสักล้านนึงอะทุกคน สัก1.5 ล้านมั้งถึงจะคราฟอาวุธได้ทุกคน คือถ้าอยากมีเงินไวๆนะก็ต้องเติมนะทุกคนนะเติม wallet นะ80 บาทนะเอ้ย80 wallet นะแลกเงินได้1 ล้าน1 ล้านนะทุกคนนะแลกเงินเขียวได้1 ล้านนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเสร็จโอเคนี่เสร็จแล้วครบ5 รอบแล้วมันจะให้เงินมาแล้วนะ พอเต้นเสร็จเห็นไหมเนี่ยเห็นแบบมันขึ้นมาบอกนะทางไอ แชทโลกเนี่ยทุกคนคุณได้รับเงิน300จากการทำงานแบกศพ5 รอบนะทุกคนนะ ก็โอเคผมจะทำแค่นี้แล้วกันนะ ก็การแนะนำงานเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูกัญชานะว่าเกมมือถือเนี่ยมันเป็นยังไงที่ขนกัญชาเนี่ย แล้วที่เกมมือถือเนี่ยมันจะไม่เหมือนในคอมนะมันจะขึ้นเป็นดาวนะพอเราขนปั๊บตำรวจเรามันจะรู้เลยว่าเราขนกัญชานะซึ่งผมอยากให้มันเหมือนในคอมอ่ะแบบนั้นจะรู้สึกว่าดีมากเลย คือเราไม่ต้องไประแวงอ่ะ แล้วตำรวจพอเวลามาเนี่ยมันไม่เปิดวอร์ดเลยนะมันขับมารถแบบเงียบๆเลยนะผมอยากให้แอดมินเนี่ยช่วยปรับแก้ตรงนี้หน่อยนะมันจะดีมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมขอเปิด map ดูก่อน ผมขอดูมันอยู่ตรงไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะเบอร์ไว้นะทุกคนนะเพราะเดี๋ยวผมจะให้คนดูมาหากันเอาเองนะ โอเคกลับหลังกลับรถนะ แอดมินเขาไม่อยากให้เปิดเผยมากนะทุกคนนะ แล้วยิ่งเป็นจุดฟอกเนี่ยแอดมินไม่อยากเปิดเผยนะถ้าเปิดเผยแล้วคนไปทำคนกัญชากันเยอะเนี่ยแอดมินเนี่ยเขาจะย้ายจุดเอากูเข้ามาตรงไหนนะไอ้สัส แอดมินเขาจะย้ายจุดเลยนะผมก็เลยไม่อยากจะบอกอ่ะผมถามว่าผมรู้จุดฟอกไหมตอนนี้รู้แล้วนะ ผมเพิ่งไปเจอจุดฟอกเมื่อวานนี้แหละไปนั่งหาอยู่จนเจอ เขาเปิด map ดูอีกทีนะ โอเคกลับหลัง ไม่รู้ไปจะมีคนขนอยู่หรือเปล่านะคนดูนะ เมื่อวานดวงซวยคือกูไปรอบแรกคือผมไม่รู้ไงผมก็ลองไปขนดูเอ้ยมันขึ้นยังไงสัตว์มันขึ้นดาวบอกตำรวจเลยเอ้ยว่ามีคนขนกัญชานะไม่อยากให้แอดมินแบบ ทำแบบไม่ต้องขึ้นดาวอะอย่างเงี้ยให้ตำรวจมันมาซุ่มเอาอะเวลาเข้ามาจะแบบมาที่ขนกัญชาเนี่ย ให้เปิดพวกไซเรนมาด้วยพวกผมจะได้รู้แบบเงี้ยจะได้หนีทัน คือเราต้องระแวงอะไม่รู้แม่งมันมาตอนไหนอะ โอเคเราไปต่อเลยเดี๋ยวพาไปดูนะผมไม่ขนนะ เพราะผมโดนไป2รอบแล้วนะผมโดนรอบแรกไปประมาณเสีย5,000นะก็แล้วก็โดนเจลไปประมาณ25นาทีนะทุกคนนะเป็นนาทีจริงนะทุกคน แล้วพอไปรอบ2เนี่ยผม เดี๋ยวผมเล่าก่อน รอบแรกเนี่ยคือผมไปแบบไม่รู้ใช่ป่ะรอบ2คือไปแบบดวงแบบโคตรสวยอ่ะคือผมหนีไปเรียบร้อยแล้วนะผมขนได้7อันแล้วผมหนีไปเลยนะแล้วจากนั้นพอกลับมาอีกทีเนี่ย ไอสัตว์โดนตำรวจจับคือตำรวจมันมาพอดีกับตอนที่ผมลงไปค้นน่ะ คือโคตรเหี้ยแต่ว่าแบบเพี้ยมากอะทุกคนโอ้โหพอเดี๋ยวแมปอีกรอบมันไปถึงนั่นอะ โอเคใกล้ละ ขอถอยหลังแป๊บ ผมจะปิดแมปนะทุกคนนะให้คนทุกคนมันมาหาเองนะ ไอ้คำใบ้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าคำใบ้มันมีอะไรบ้างทับนะแล้วก็ GPS นะเฮ้ยนั่น VP ไอ้สัส ทับแล้วก็ GPS แล้วก็ ส่งไปนะ ทีนี้ก็เลื่อนหานะ เลื่อนหาคำว่างานผิดกฎหมายนะทุกคนนะกดตกลงนะ แล้วกดคำว่ากัญชาเนี่ยมีงานผิดกฎหมายแล้วแบบกระท่อมกัญชาจุดขโมยน้ำมันเนี่ย มีอะไรผงเคตามีนนะแล้วก็จุดฟอกเงินแดงนะ เนี่ยมันจะมีคำใบ้กดไปปุ๊บเห็นปะจุดกัญชานะนี่ก็จะมีคำใบ้แล้วก็จุดแพ็คแล้วก็จุดขายนะ ซึ่งผมรู้จุดขาย เอ้ยผมยังไม่รู้จุดขายจุดเดียวนะที่เหลือผมรู้หมดแล้วนะสำหรับกัญชานะ ส่วนงานอื่นเนี่ยผมยังไม่รู้นะทุกคนนะโอ้โคตรมืดเลยวะ คือขับรถแม่งยากมากเลยตอนมืดๆเนี่ยมองไม่เห็นทางนะทุกคนนะ อุ้ยเฮียคนโคตรเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ เนี่ยเป็นรูปรถอย่างเงี้ยคือคนเยอะอยู่นะ แต่เราลงไปทักทายเขานะ เบรกก่อน โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ก็จะพามาดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวยืนนี่ทำเป็นไส้ปกด้วยใช่ไหมที่คนกัญชา ซึ่งผมไม่ขนนะเอามาพามาดูแค่นี้แหละ โอเคไปละ เดี๋ยวแจ้งคนอื่นตำรวจมาตำรวจมา <laughs> นิ่งกิ๊บ น่าจะเปิดหมายดาผมอะ <laughs> ผมว่างั้นนะโอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับการแนะนำงานแล้วก็พามาดูจุด คนกัญชาแล้วนะทุกคนนะก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย